วันนี้วันเสาร์ห้าที่
ขึ้น5ค่ำเดือน5เป็นมหามงคลอย่างยิ่งที่เรามาร่วมกันบรรจุองค์พระปิดฐานพระไว้ในพระศาสนา คือเราเอาพระหน้าตัก5 นิ้วครึ่งเนี่ยเป็นตัวบุตรพระแทนเราเข้าสู่ฐานพระเหมือนกับว่าเราได้อยู่ภายใต้บรมโพธิสมภารของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นมหามงคลอย่างยิ่งที่เราทำในวันนี้ เอาทานเป็นทุนเอาผลบุญเป็นกำไรเอาความสุขใจเป็นรางวัลของชีวิตเราโชคดีได้เกิดมาเป็นมนุษย์และมาสร้างพระในวันนี้เพื่อเป็นที่กราบไหว้บูชาแก่ผู้มาในที่ทั้งสี่เทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์รวมถึงมนุษย์ได้กราบไหว้บูชาพระองค์ท่านเพื่อรำลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงพระปัญญาธิคุณทรงพระบริสุทธิ์ที่คุณและทรงพระมหากรุณาธิคุณดุจห้วงมหานพเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ให้ได้บุญกันทั่วฟ้าทั่วแผ่นดินนะคะ ที่เราได้ทำในวันนี้ก็เป็นบุญที่เราจะอุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา โดยน้อมนำเอาบุญนี้ถวายแด่พ่อหลวงของเรา ท่านเป็นแบบอย่างที่ดี 70 ปีของการครองราชย์ทำความดี เพื่อคนไทยทั้งแผ่นดินเราก็ทำความดีเพื่อคนไทยทั้งแผ่นดินน้อมบุญเอาบูชาแด่พระองค์ท่านคือพระเจ้าอยู่หัวของเรา
เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ครบ 5,000 ปีครับ โดยกลุ่มคนสร้างพระ 28 พระองค์
และมาสร้างกันในวันนี้ให้ได้บุญกันทั่วฟ้าทั่วดินมีความสุขทั่วหน้านะคะสาธุ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร ถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ด้วยเดชแห่งบุญนี้ จงเป็นบุญที่มีฤทธิ์มาก จงเป็นปัจจัยแห่งพระนิพพาน ปัจจัยแห่งพระนิพพาน
ด้วยเดชแห่งผ้าไตรจีวรนี้
ด้วยเหตุแห่งผ้าไตรจีวรนี้
ดุจร่มผ้ากาสาวพัส
ดุจร่มผ้ากาสาวพัส
เป็นฉัตรแก้ว
เป็นฉัตรแก้ว
เป็นกรอบแก้ว
เป็นกรอบแก้ว
อย่างอัศจรรย์
อย่างอัศจรรย์
ปกป้องคุ้มครองรักษา
ปกป้องคุ้มครองรักษา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มิให้ตกไปสู่ที่ชั่ว
มิให้ตกไปสู่ที่ชั่ว
โปรดนำชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย
โปรดนำชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไปสู่ที่ปลอดภัย
ไปสู่ที่ปลอดภัย
อยู่ดีมีสุข
อยู่ดีมีสุข
มีฐานะสูงใหญ่
มีฐานะสูงใหญ่
ปราศจากโรคภัย
ปราศจากโรคภัย
โรคร้ายเคราะห์ร้าย
โรคร้ายเคราะห์ร้าย
กรรมร้าย
กรรมร้าย
อันตรายทั้งหลาย
อันตรายทั้งหลาย
อุบัติเหตุเพศภัยทั้งหลาย
อุบัติเหตุเพศภัยทั้งหลาย
สิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย
สิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย
ให้วินาศสิ้นไป
ให้วินาศสิ้นไป
อย่าได้มาแผ่วพาน
อย่าได้มาแผ่วพาน
กายสังขาร
กายสังขาร
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้อยู่ดีมีสุข
ให้อยู่ดีมีสุข
ตลอดอายุไข
ตลอดอายุไข
ทุกภพชาติ
ทุกภพชาติ
ตราบเท่า
ตราบเท่า
เข้าสู่เมืองแก้ว
เข้าสู่เมืองแก้ว
มหานฤพานเทิน
มหานิพพานเทิน
ข้าแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ข้าแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ผืนนี้
ผืนนี้
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โปรดรับ
โปรดรับ
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ผืนนี้
ผืนนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
และเพื่อมรรคผลนิพพาน
และเพื่อมรรคผลนิพพาน
จักมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จักมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
โดยง่ายฉับพลัน
โดยง่ายฉับพลัน
จงทุกประการเถิด
จงทุกประการเถิด
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
สาธุสาธุสาธุ สำเร็จเรียบร้อย ขอให้บุรุษอาชาในผู้มีฤทธิ์มากขึ้นไปห่มองค์พระ